ริ้วรอยมักเกิดขึ้นบนผิวหน้า เกิดจากอายุที่เพิ่มหรือเกิดจากพฤติกรรมมลภาวะ ทำให้สารสำคัญที่ช่วยให้ผิวหนังที่ดูเต่งตึง ชุ่มชื้นและเปล่งปลั่งลดจำนวนลง การทำงานของเซลล์ผิวเริ่มช้าลง โครงสร้างของผิวเริ่มอ่อนแอ วันนี้เรามีวิธีนวดหน้าเพื่อลบเลือนริ้วรอยให้ดูจางลง และกระชับใบหน้าให้เต่งตึงสดใส คุณสามารถทำการนวดนี้ระหว่างที่คุณล้างหน้าโดยใช้คลีนซิ่งหรือทาครีมบำรุงก่อนเข้านอน มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทาครีมบำรุงที่คุณมีหรือออยล์สำหรับการนวดหน้า ทาให้ทั่วใบหน้า วางนิ้วมือค่อมระหว่างใบหู นวดไปข้างหลัง สิบ ครั้ง เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ทำงานได้ดีขึ้น นวดวนไปข้างหน้า สิบ ครั้ง ขั้นตอนที่สอง วางนิ้วมือที่คิ้วและลูบขึ้นไปที่ไรผมหลายๆรอบ ทำแบบนี้ให้ทั่วหน้าผาก ท่านี้จะช่วยยกคิ้วยกเปลือกตาที่ตกขึ้น และยังช่วยทำให้หน้าผากเรียบเนียน วางนิ้วกลางหน้าผากและนวดดึงออกด้านข้าง ท่านี้จะช่วยลดรอยย่นระหว่างคิ้ว รอยขมวดคิ้วที่เกิดจากการแสดงอารมณ์ ทำแบบนี้ ห้า ครั้ง ขั้นตอนที่สาม วางนิ้วมือที่หางตาและลูบออกไปที่ศีรษะ สิบ ครั้ง ใช้ปลายนิ้วทั้งสอง นวดและดึงผิวออกจากกันช้าๆ ทำสามครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยหางตาหรือตีนกา ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน วางนิ้วมือที่หางตาและลูบออกไปที่ศีรษะ สิบ ครั้ง ใช้ปลายนิ้วทั้งสอง นวดและดึงผิวออกจากกันช้าๆ ทำสามครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยหางตาหรือตีนกา ขั้นตอนที่สี่ ใช้นิ้วมือดันร่องจมูกหรือร่องแก้มไปด้านข้าง ใช้มืออีกข้างนวดสลับกัน ทำสิบครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องจมูก ร่องแก้ม ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ใช้มืออีกข้างนวดสลับกัน ทำสิบครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องจมูก ร่องแก้ม ขั้นตอนที่ห้า วางนิ้วที่คางและดันมาที่มุมปาก พร้อมอ้าปากช้าๆ ทำสิบครั้ง ท่านี้จะช่วยลดการเกิดร่องมุมปากและยกมุมปากขึ้น ช่วยยกแก้ม ขั้นตอนที่หก ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง วางบริเวณคางดันขึ้นไปใบหู สิบครั้ง ท่านี้จะช่วยให้คุณมีกรอบหน้าที่ชัดขึ้น ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง วางบริเวณคางดันขึ้นไปใบหู สิบครั้ง วางนิ้วโป้งใต้คางและนิ้วชี้ด้านบน ดันขึ้นไปใบหู สิบครั้ง ท่านี้จะช่วยลดคางสองชั้น ขั้นตอนที่เจ็ด วางนิ้วมือที่สันจมูก ถูขึ้นลงเบาๆ และลากออกด้านข้าง ลูบลงลำคอ ทำห้าครั้ง ท่านี้จะช่วยลดอาการบวมของใบหน้า แหงนคอขึ้น วางฝ่ามือทั้งสองที่ลำคอและลูบลง ท่านี้จะช่วยให้คอคุณกระชับขึ้น เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละหนึ่งครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ